สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เรายังอยู่ในสัปดาห์ที่สิบสี่นะคะหน่วยบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยอยู่นะคะวันนี้เราจะมาดูแบบฝึกหัดกันเด็กๆมาเรียนรู้แบบฝึกหัดกันนะคะเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสีเหลืองนะคะ เราจะเริ่มทำตั้งแต่ เลขหนึ่ง เลขสองเลขสาม เลขสี่และเลขห้าคุณครูจะปั๊มหัวไว้นะคะถึงวันที่สิบเจ็ดตั้งแต่วันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดเมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตามจุดที่คุณครูบอกไปให้เด็กๆระบายสีทุกหน้าเลยนะคะตามหัวที่คุณครูให้แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะชื่อนามสกุลเด็กชายเด็กหญิงมีคำนำหน้าด้วยนะคะ ชื่อนามสกุลแล้วก็อสองทับสองด้วยค่ะ ต่อไป เรามาดู แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ หน้า สิบ สิบเอ็ด ค่ะ สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่นะคะจนถึงวันที่สิบเจ็ดขอโทษค่ะสิบห้าด้วยนะคะจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะคะ เวลาเด็กๆเขียนตามรอยจุดปะนะคะเด็กๆอย่าลืมมาระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะเขียนตามรอยจุดปะมีภาพไหนก็ระบายให้หมดเลยนะคะเพราะว่าอันนี้ไม่มันไม่มีสีมาเราจะต้องระบายกันเองนะคะ เสร็จแล้วแบบฝึกหัดที่ยังเหลืออยู่ค้างอยู่ให้เด็กๆทำให้หมดเลยนะคะ นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ